โอ้ยแม่งบังแม่ว่า ชื่อเดนนี่นะครับ
เลนนี่
เลนนี่โอ้ยไม่ชื่อคุณนะครับเนี่ย
ชายชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อเลนโน่ฮะ
<laughs> ไม่ชื่ออะไร
จริงๆผมชื่อเลนโน่จริงชื่อเต็มผมชื่อฟาเรนติโน
ในในดูบันหน่อย
ดูบัตรเหรอ โอ้โห บัตรผมมันยังไม่นี่ดิผมขอดูบัตรพี่ก่อนได้ปะล่ะเดี๋ยวผมเปิดให้
ไม่ได้
ได้ปะล่ะครับเลนโน่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ นี่
อ๋อเลนนี่โอเค เลนนี่แล้วเคยเจอขี้ยังฮะ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
โอ้ยผู้เล่นผู้เล่นเลนนี่
คืออะไร
<laughs> ขอ
คืออะไรอ่ะ
ผู้เล่นผู้เล่นขอขอ <laughs> ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมอะ ได้ปะ
ขอดูก่อน
แต่บัตรผมไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่าไงมันชอบบั๊กอะดูดิมันขึ้นไหมอะผมให้ดูแล้ว
เออ พี่ตัวหนูอะ
ไม่ตัวไม่ตัวแต่พี่ฮักหนูนะอะไรมาพี่ขอดูบัตรหน่อย
คืออะไรวะ
เออขอดูบัตรหน่อยเลนเลนนี่ใช่ปะ ไหนเปิดบัตรพี่ด้วยหน่อย
เอ้ย คนนะเนี่ยคนเนี้ย
เออไม่คุ้นหรอกขอดูบัตร
เห็นเด้
ขอดูบัตรหน่อยเร็ว
หนูเหมือนเคยได้ยินเสียงพี่ที่ไหนสักที่นึง
โอ้โหไม่เคยหรอกเราไม่เคยรู้จักกันอ่ะ
คิดปั๊บ
เออไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกน้องมาส่งบัตรไหมพี่เปิดเผยตัวจริงของน้องดีกว่าน้องคือใครกันแน่ครับ ถอดหน้ากากครับหน้ากากทุเรียน เปิดครับ
เพิ่ง
ทำไมครับ พี่ดูไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงครับ
ตัวพี่คุ้นๆน่ะ
เอาจริงนะชื่อน้องก็ใครพี่นะ
หนูพูดจริง
น้องชื่อเรนนี่ใช่ไหม
พี่
พี่ชื่อ
พี่จอร์จจำได้แล้วหนูเคยดู stream พี่อยู่
อ้าว ไม่ใช่ละพี่ไม่ได้ stream
ใช่ ใช่
ไหนเปิดบัตรพี่ดูหน่อยจริงเปล่า
<laughs>
ไหนไหนเปิดบัตรพี่ดูหน่อย
ไม่เอา
เออเปิดเปิดเปิดพี่ดูหน่อยแล้ว
คนเยอะพี่
ไม่เยอะพี่ไม่ได้ stream
เยอะแยะ
โอ้พี่ไม่เคย stream น้อง
โกหกเป็นหมัน
โอ้เป็นอยู่แล้ว
พี่หนูอยากไปเจดีนะพี่พาหนูไปเจดีนั้นก่อนเลย
พาไปเจดีอะไรหรอ
ข้างหลังนะเห็นไหมกลางน้ำอ่ะ
ฟลอเรนติโน่ที่ชอบรำวงสามช่าปะครับ
รอเฮียติงจังติงติงจังติงติงจังไหนอะ
แล้วพี่เห็นไหมพี่เห็นเจดีข้างหน้าไหม
ขวาซ้ายขวาซ้ายหน้าหลังบอกมา
ไม่พี่เห็นไหมข้างหน้าน่ะ
ไม่เห็นสิคะ
ตรงกลางน้ำอ่ะ
โอ้โหจะไปไงน้อง
หนูเห็นเขาไปกันอ่ะ
อย่าไปเลยมันไปไม่ได้มันต้องใช้รถบิน
หรอ
ใช่ ขอขอขอดูบัตรหน่อยสิ
พี่ไม่เช็ค เอ พี เอส หรอ
โอ้โห เอเอ็งรู้
<laughs>
เอ็งรู้ประวัติพี่อันนี้เลยเหรอ
หนูติดตามอยู่ <laughs>
อ๋อ เออไหนก็ติดตามแล้ว เอฟ ซี เปิดบัตรให้พี่ด้วยสิครับ เฮ้ย ใครวะ พี่ต้องเอียงคือพี่ต้องเอียงหัวดูด้วยเหรอเนี่ย
คืออะไร
อ๋อ เนี่ยน้องก็โตไวนะ เออ เอฟ ซี พี่ก็โตไวโตคืนแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเคโอเค <coughs> เกิดสองพันเกิดสองสองพันแปดเลยเหรอ
เลนนี่เลนนี่ด้วย
โอ้ ไอ้เหี้ยสองพันแปดโคตรเด็กอะ เด็กมากไอ้เหี้ย ไอ้น้องประมาณกี่ขวบเนี่ย
สิบหก
อืมว่าแล้ว
ในวันที่เธอมาขอลาเรามีแต่ม้าเราขอโทษท
เดี๋ยวพี่เอาไปส่งนะ
โอเคี พี่ไปเช็คบัตรคนอื่นต่อ
พี่ มีแต่ม้าเหรอไม่พี่ไม่ได้ไปเช็คบัตรคนอื่นหรอกพี่เอาเอาน้องไปส่งเลย
ไม่เชื่อ
เสียงอะ
พี่ก็จะไปขอดูคนอื่นอีก
น้องเสี่ยงกันไปสำหรับพี่อะจ้ะ น้องเพิ่งสิบหกเอง
แต่ว่าพี่แก่
แม่คือน้องเพิ่งสิบหกเอง
แต่พี่ยี่สิบหกใช่ไหม
พี่ยี่สิบสอง
หก
ขอโทษฟ้าดินนะ ที่ทำให้เราเจอกันช้าไป
ฮะ
เลนนี่ลูนี่ขอไปก่อน เจอกันที่แมนเชสเตอร์ หนีไปน้องอย่ากลับมาเจอพี่ มีอะไรมีอะไรอยากจะฝากบอกไหมแบบว่าคติประจำใจคำคมอะไรพวกนี้มีไหม
อืม
คำคม
คิดว่า
อ่ะคิดเลย
ไม่ออกอะ
เฮ้ย ทำไมคิดไม่ออกอ่ะ อ๋อ
ไม่ออก
ขอเองมารายงานตัวยันช่องพี่เลยเหรอ กันไปน้องกันไป พี่เอาเองไปปล่อยเอ้ยไม่ใช่พี่เอาเองไปส่งนะ
ดูด
พูดเป็ดพูดเป็ดพูดเป็ดพี่เอาเองไปส่งนะ
ิ
พี่ไม่อยากทำอะไรน้องอ่ะฮะ
พี่แชทพี่จอร์ดเลือนไหม
โดนไม่เลือกคนดี
ไม่หนูถามพี่แชท
ทนายบอกว่าคุ้มครับงานนี้สโบโฮ
บอกว่าอะไร ซัมบะโฮ ซัมบะโฮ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 ไม่เลื้อนเลยดี อันนี้อยากไปเที่ยวกับพี่จอนไหมหรือว่าอยากจะให้พี่จอนเป็น
ไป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 
โอ้โห อยากอยากไปเที่ยวกับพี่เหรอ
ไป
เย้
หนูอยากเลือนได้แบบพี่อ่ะ <laughs> หนูดู เอฟ ซี
อยากเล่นได้แบบพี่เหรอ
มันถีบยังไงอ่ะ
กดกด X อะกด X แล้วก็คลิกขวา เอออย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
เมื่อไหร่พี่จะเช็ค เอฟ พี เอส คะ
ไม่ใช่ เอ พี เอส เหรอ อยากเรียนแบบพี่ใช่
ใช่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้นี่มาถึงใช่
ไม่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 
ฮะ
ทำไมต่อ
นี่ลงรถอย่างนี้ใช่ ปุ๊บเก็บเก็บปุ๊บถีบปั้งปุ๊บ
ไม่ พี่จะทิ้งหน
ปุ๊บูปุ๊บอย่างนี้เรียบร้อยอย่างนี้ก็เสร็จ
อุ้ย
อย่างนี้ก็เสร็จ เสร็จแล้วอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว อ่าอย่างนี้ก็เสร็จพูดเล่นขึ้นมาขึ้นมาอันนี้คือสาธิตสาธิตเฉยๆสาธิตน้องอันนี้คือสาธิตสาธิตสาธิต <laughs> ไม่เอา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  เอ้ยไม่เอา สาธิต ไม่ได้จะทิ้งจริงอันนี้พูดจริง น้อง เหี้ยเล่นกูจริงไงไอ้เหี้ย น้องน้องพี่ไม่ทิ้งจริงน้องพี่ไม่ทิ้งจริง
ไหม แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลยแต่พี่ไม่ทิ้งเอง
เมียใช้ผมไปซื้อแฟบผมฉุนขาดเลย ผมเลยตัดสินใจถีบถีบจักรยานไปซื้อให้มัน
พูดเล่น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 ขึ้นมาขึ้นมา แน่
ไม่ตีกันจะได้ไหม
ใครอะ
พี่อ่ะ
ทำไมพี่ก็ไม่ได้ทำไรเองนี่อ๋อเมียเมียพาไปซื้อแฟบแล้วทำไงผัวเลยซื้อตะหลิวอะจับเมียผัดกะเพรา
เราต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ พี่อะชอบพกค้อนเพราะว่า <laughs> ยกขา <laughs> ปวดขี้ไปแน่น้องไม่อย่างจริง มีมีอะไรให้ช่วยไหมครับ มีอะไรช่วยไหมครับ พี่ชายมีอะไรช่วยไหมครับ
พี่ครับไปส่งพาวได้ไหมครับ
กูไม่ส่ง
<laughs>
<laughs> เนี่ยเป็นแง่น้องวิธีพี่อะ รถใครเบอร์อุ้ยอันนี้น่ารถมัน ไอสัตว์รถเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ทุบแม่หมด แก๊งแก๊ง แก๊งโจแก๊งโจแก๊งโจ ไปไว้น้องไปเว้ย
พี่พายหนู พี่พายหนูไปเปลี่ยนชุดหน่อย
พายเปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่
จับไปจับไปเต็มบบเต็มบบ
หนู หนูอยากเวียนด้วย
ไอพี่ยังไม่มีเบอร์เองเลยว่ะน้องเอาเบอร์ไปดิ
หกสองศูนย์หนึ่งสองห้า
อะไรนะหกสองศูนย์หนึ่งสองห้า
ใช่
หกสองศูนย์หนึ่งสองห้าเองให้พี่เบมว่าอะไรหกสองศูนย์หนึ่งสองห้าหกสองศูนย์หนึ่งสองห้าไหนพี่ลองโทรดิรับดิ
สิทธิ์ สิทธิ์จานจอร์ด สิทธิ์จานจอร์ด
อะไรนะ เอ็งชื่ออะไรนะเรนนี่เหรอ
ชื่อเรนนี่ไง
เรนนี่ขี้กระจาย เคมเมมละ
เขาบอกว่าต้องสอนพูด let go อ่ะ
ใช่เองต้องพูดว่า let's go เว้ย
ไหนทำไงอ่ะ
let's go
ไม่เป็นอ่ะ
ไออันนี้ปะเบอร์นี้ปะ
ใช่
เองต้องพูด come on let's go เว้ย พูดได้น้อง
Let's go
let's go อ่ะ let's go
ทำไม่เป็นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยพูดอะไรนะ yeah let's go เห็นนะ
Yeah let's go
ใช่เขาก็จะงง let's go อะไรประมาณเนี้ย
โอ
อืม้ใช่บางคนก็หยิบ เอาวงอาวุธมาไล่กระทงกระทืบก็มี ใช่ใช่ใช่ เออเดี๋ยวพี่เติมมันมา
เปลี่ยนชุดหน่อย
มีเงินแล้วเหรอวะเก้าร้อยยังไงเฮีย อันนี้รถอันนี้รถก็ไม่ใช่รถพี่นะเนี่ย พี่เขา
พี่เปียวของใครมา
ขโมยเข้ามาเนี่ยเนี่ย
แจมหรือยังยังไม่แจมเดี๋ยวพาไปแจม
เนี่ยพวกจะ เนี่ยพวกจะจอดอะไรนะ
แจมรถหรือยังยังไม่แจมเดี๋ยวพาไปแจม
จริงมันต้องหารถเนี่ยต้องหารถแจมนะพวกเนี้ย
แจมหรือยัง
แจมอะไรอ่ะ
แจมรถอ่ะไม่ให้เขาพาว่ะ
ยังเลย
ไปแจมดิ
คืออะไรอะทำไงอะ
มันมีที่แจมมันหนูมีอยู่เดี๋ยวเอาให้
มึง
ไปเอาเลเวลเปลี่ยนชุดก่อน
มันมันเผาไม่ได้ใช่ปะ
ใช่พังไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เผาถ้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 ามันถ้าเราแจมแล้วมันก็จะเผาไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่เราแจมแล้วเขาจะพารถเขาไม่ได้
อ๋อไอที่มันเอาไว้ทากับไอ้นี่ป่ะไอขนมปังป่ะ
ไม่ใช่นะมันแย้ม
<laughs> โทษดีโทษดีเย้แก่แก่โลเรียนอย่างเงี้ยแหละน้องเอ้ย นี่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 ร้านนี้ได้ปะ
พี่เงียบเงียบนะพี่อย่าพูดนะเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นพี่
ได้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 อะ
หนูมาแล้วนี่
ได้ได้ได้ ฮัลโหลเธอเธอเธอชื่ออะไรอะ เธอ ขอดอกไม้ที่อยู่ในกระเป๋าสักช่อได้ไหมอะ เธอเธอ ฮัลโหลฮัลโหล รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง สัตว์ คุยกูเลยเฮีย น้องน้อง
คะว่าไงคะ
น้องนอนไม่รับเอาเปล่าครับน้องพี่ร้องเพลงหัวใจมันกระซับกระซ่าย น้องน้องน้อง น้อง น้อง น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อหญิงตุนค่ะ
ฮะ
ชื่อหญิงตุน
หลินตุน
ใช่ค่ะหญิงปินน่ะ
หลินหลินหลินปิงที่เป็นหมีแพนด้าเหรอ
ใช่ค่ะจักจักจักค่ะ
ฮะ แต่ว่างงอ่ะ มารับแล้วน้องพี่
อี
อันนี้น้องคือคนไหนอ่ะอ๋อ ขอโทษนะพี่สาว มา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 
ไป let's go
นี่ยังแต่ง นี่ยังแต่งตัวอะไรอ่ะ
เอา
อ๋อแต่งตัวเป็นนั่นเหรอ
ฮาโลวีนในคริสต์มาสไง
เออ อ๋อโทษทีโทษทีเฮียกูไม่ได้แต่งตัวนั้นนี่หว่า Let's go let's go let's go อ๋อมันแจมได้ด้วยเหรอวะเฮียโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ แจมนี่คือมันมันแพงปะ
แซ่หมอ
ใช่หรือว่ามันมันต้องคราฟเอาเหรอ
มันไม่ค่อยมีใครขายอ่ะเหมือนเขาเก็บไว้กัน
อ๋อแล้วแล้วเองมีเยอะเหรอ
มีไม่ถึงสิบอ่ะเก็บไว้อยู่
อ๋อเองเองจะให้พี่เองจะให้พี่มาหนึ่งเหรอ
ไม่ได้ใช้หรอก ให้หมดเลย
เฮ้ยอ๋อเองรู้ว่าพี่เป็นแบบโจรใช่ปะล่ะ
พี่ชอบขโมยรถคนอื่น
อ๋อ คือพี่เฮียตรงๆนะ
<laughs> ไม่ใช่
อ้า ไอ้สัตว์เล่นน้องกูหายเลยเฮีย เฮ้ยไปไหนอะน้อง
นู่น
อ๋ออยู่นี่เหรอ
<laughs>
เฮียแม่งชนน้องกูกระเด็นเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยไปนู่นปะไปกระดาษก่อนปะ
นั่นแหละ
ไปเติมไปไปเติมอาหารก่อน
ใครรีลอดอะ
พี่ พี่ไม่ได้ฉีดคาร์โบไฮเดรตนะ
อย่างพี่ต้องฉีดคาร์บอนไดออกไซด์
โอ้โหน้องเอ้ยแค่นี้ออกซิเจนก็ได้ไม่เหลือแล้ว <laughs> Let's go ไอ้น้อง Let's go ให้ฟังอ่ะ
Let's go
Let's go ครับครับไม่เป็นไรพี่เจอกัน
ค่ะดูดิพี่ดูค่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ทางนี้ด้วยว่ะ มันอยู่ทางนู้น
ก็คือ
ใครมั่งตามเราอะแม่
อะไรอะ
พวกทาสอะไรเป็นอย่างเงี้ยแหละชอบตาม ทำใจไว้น้อง
พี่แซดอย่าเรียกหนูว่าไอเด็กสิบหก
จริงน้อง แป๊บนึง กล่องซ่อมพี่ก็จะหมดว่ะ มาม่าก็หมดไอ้เหี้ย มานานพวกมาได้สักพักแล้วครับ สักพักหนึ่งก็นานอยู่นะ เจอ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  ไอ้เหี้ยนึง เติมปั๊บ โอ้ shit ว่าแปลกๆว่ะ ว่าแปลกๆว่ะ ใช่ปะเนี่ย ทำทำไมอะน้อง วันนั้นเล่นนี่พี่ซ่อมรถไปมั้ง
จอร์จพวกกบ
ไงพวก จอพวกว่าไงพวก ไอ้เฮียกูอ่านเกมออกหมดอะ แม่งจะขโมยรถกูตลอดอะไอ้พวกเหี้ยนี่ อ่ะเออ เรนนี่เสร็จยังอะ ชอบสไนป์อะไรก็มาขโมยรถเป็นเฮียเป็นโรค ตอนนึงอยู่ไหนอะ เรนนี่อยู่ไหนวะ ว่าไงพวก
เมื่อวันก่อน ผมโดนหมอดูต่อยผมไปดูดวงมาแล้วหมอดูถามว่าราศีอะไร
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ผมเลยตอบไปว่าราศีน้ำตาล
กูว่าอะไรไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ รั่วเลยไอ้เหี้ย น้องน้องนอนอยู่ครับเนี่ย
เฮียอุ้มหน่อย
ทำไมอ่ะ
จะไปกินข้าวหิวข้าวแป๊บนึง
ไปน้อง let's go
กินข้าวแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ ไอสัตว์แล้วกู ต้องไปเลเบลปะ ไปเอาไอ้แจมก่อนไอ้เหี้ย แจมแจมแจม เหี้ยน้องจะไหวป่ะไอ้สัตว์ คันนี้ประมาณ สอง เอ็ม มอไซค์ ไอ้จอร์จมึงติดไพสั้นนะพวก ไอ้สัตว์เลยกูไม่ได้ทำอะไรเฮีย สองปีหกเดือน <laughs> มีอะไรให้ช่วยไหมครับ มีอะไรช่วยไหมครับพี่ ยิงให้พ่อมันตายไอ้เฮีย ไอ้เฮียนะ โดนกระทืบสั้นโดนกระทืบซ่อนนะ อืม Let's go let's go
พี่รีบ
ฮะ
สี่ทุ่มไปด้วยวันเนี้ย แค่หลอดน่ะเหรอ
ใช่
อันนี้แก๊งอะไรวะ
นี่ไงเขารวมมันยิงด้วย
โอเคโอเค
พี่สาวครับ หญิงยิบหายเลยเฮียแล้ว
เป็นไงบ้าง
อยากซิ่งมาไม่ได้ อันนี้เองมาใช่ไหม ฮัลโหล เสียงใครวะ ไม่เสียงเองใช่ไหม กูนึกว่าเสียงน้องเขา คิวคิว คิวคิวมีแฟนยัง มีแฟนแล้วยังคิวคิว วิววิว อันนี้คือเขาทำอะไรกันวะ
JodzT พวก ถ้ากลัวว่าไม่มีใครแคร์
อะไรวะ
อย่างน้อยก็มีรังแคนะเว้ย
ไม่มีพวกกูสาผมทุกวันเลย ผมใช้ซันซิล ไอ้เหี้ยแล้วทำไงวะเนี่ยน้องน้องน้องอยู่ปะ